นี่นะครับผานของ NKS นะครับ จะสับไปในตัวด้วยนะครับ แต่ปุ๋ยยังไม่ใส่นะครับ นี่นะครับ เกษตรกรไม่ได้เผาใบนะครับ ใช้ประโยชน์จากใบเนี่ยนะครับ สับกลบให้เป็นปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายครับ มันโดนทั้งน้ำฝนทั้งปุ๋ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลวัวเนี่ยนะครับ โดยหลักการมันก็ย่อยสลายได้นะครับ ช่อง YouTube นะครับจาตุรงค์การเกษตรขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศไร่อ้อยครับ ช่องนี้นะครับจะเน้นหนักและก็ให้ความสำคัญในพืชเศรษฐกิจหลักนะครับ3ตัวนะครับ1ไร่อ้อยครับ2ไร่มันสำปะหลังนะครับ3นาข้าวนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์กลไกจักรกลทางด้านการเกษตรนะครับ คลิปนี้นะครับ เคยปรากฏสู่สายตาท่านผู้ชมมาแล้วนะครับ เป็นภาพของการ นะครับบำรุง อ้อยตอนะครับ แต่ก็ดีเลยพี่น้องนะครับ ยอมรับเลยนะครับ ประทับใจครับอ้อยของเพิ่นงามอีหลีนะครับ เป็นไร่ของเจ้าใหญ่นะครับ คลิปนี้ก็จะนะครับนำมา สำรวจตรวจสอบนำมาเล่ามาบอกกล่าวนะครับ ดังที่ปรากฏก่อนเข้าคลิปแล้วนะครับว่านะครับเขามีวิธีการ บำรุงตออ้อยนะครับอย่างไรนะครับ ซึ่งนะครับก่อนที่ หลังจากที่ตัดเสร็จนะครับ การตัดนั้นนะครับใช้นะครับรถตัดอ้อยนะครับ ตัดเสร็จนะครับ ก็จะมีทีมสนับสนุนนะครับ เข้ามาบำรุงนะครับ เพื่อ โรยปุ๋ยคอกนะครับ ฝังปุ๋ยคอกนะครับ ก็ว่าไปนะครับ ผ่ากออ้อยเสร็จนะครับ คือเฮ็ดเป็นร่องนั่นแหละครับพี่น้องนะครับไถกบนะครับ ไปน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปน้ำเลยนะครับ เพิ่นที่มี2ทีมเด้นะครับ เข้ามา นั่นแหละครับ ผลจะออกมางามอย่างที่เห็นเนี่ยครับนี่อ้อยต่อได้ครับปั่นอ้อยตุลาเฮานะครับเช่าให้อ้อยเจ้าใหญ่เพิ่นนะครับ นี่ครับเพิ่นสิเลี้ยนอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับ ก็เลย นำมาสื่อสารมาบอกกล่าวนะครับ ผมก็จะได้ศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ไปนำนะครับเป็นบ่นี่ครับ พันอ้อยแทบจะไม่มีใบขาวเลยครับ แน่นอนอีหลีพี่น้อง มาตรฐานระดับสากลเลยเนี่ย นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปกันพี่น้องมันสิกลับไปกลับมานะครับ ไถกบเสร็จก็รอนะครับ รอให้ฝนมานะครับเขาก็ฝังไว้เลยเด้ฝังปุ๋ยไว้นะครับ ผลก็เนี่ยประทับใจครับ แต่ หนาคือเก่าขึ้นจังปึกเลย มาเปรียบเทียบกับของเรานะครับ พันอ้อยแล้วล่ะครับพี่น้อง งามงามงามนะครับนี่ขนาดเป็นอ้อยตอได้นี่ นะครับได้บอกได้คำเดียวว่างามนะครับ มาสิมาถูกทางแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องทำสถิตินะครับบันทึกเก็บไว้นะครับแล้วก็จะมาดูอีกเป็นถ้าได้ต่ออีกเทื่อนึงเนี่ยนะครับ ผมอยากรู้ว่ามันจะไปแบบไหนนะครับ เนี่ยนะครับพ่อใดอยู่ นะครับงามของเพิ่นอยู่ นี่โอ้ยบ่แม่นนั่นเด้พี่น้องนี่ ชุดปลูกนะครับเป็นชุดของ NKS โฆษณาให้เพิ่นเนี่ยนะครับของ NKS ครับของนครสวรรค์สตีลครับงาม แต่ว่าราคามัน อยากสูงอยู่ <laughs> แต่ว่าใส่ดีครับทนเนาะ โฆษณาให้เพิ่น <laughs> นี่นะครับ คักพี่น้องเอ้ยคัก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  งามเขียวขจี นะครับ เพิ่นใส่เครื่องมือครบนะครับปุ๋ยหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยวิทยาศาสตร์ใส่เบิดนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับนี่แตกกอดีคือเก่านะครับ ช็อต2ครับ มาเบิ่งการบำรุงที่ถึงของถึงอ้อยตอนะครับแตกกอดีนะครับ บันทึกนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ไว้นะครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังใด นะครับ ก่อนเข้าคลิปก็ฉายซ้ำให้ดูแล้วนะครับว่า ความเป็นมาของแปลงนี้นะครับก็เริ่มต้นด้วย หลังจากเสร็จนะครับตัดเสร็จก็ กระจายแล้วก็ฝังปุ๋ยคอกทันทีแล้วก็ตามด้วย นะครับการ ฝังปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นไซเลยเด้มันมีหลายทีมนะครับ ผลพ่วงจึงออกมาอย่างสี่แหละพี่น้อง งาม แตกหนาดีคือเกาปั่นอ้อยตุลาอ้อยปลูกใหม่นะครับ แล้วถูกน้ำฝนเข้าไปอีกนะครับ สูตรปุ๋ยเพิ่นเนี่ยมันสิ16 5 8หรือยังไงนี่แหละผมจำไม่ได้สูตร หลายอยู่สูตรเพิ่นนะครับ แล้วเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยข้างมูลข้างข้าวนำเด้พี่น้องนะครับ เพราะว่า ไอ้มันจะมีรถไถส้มรถไถโยงนะครับวิ่งตามอายุงานของอ้อยนะครับตามระดับความสูงนะครับ ช่วงนี้เพิ่นหยุดงานครับมันเลยบ่ได้มาถ่าย เบิ่งไว้เฮาผมก็ต้องเรียนรู้จากเพิ่นนำเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นกูรูเรื่องด้านอ้อยนะครับ นี่ รถไถมันจะแล่นอยู่บนละน้อง นะครับ อ้อยขาวมีเนี่ยแต่น้อยนะครับ ก็ลงสู่สายตาเป็นระยะนะครับอ้อยเจ้าใหญ่รถตัดอ้อยเพิ่นก็ ตัดเบิ้งครับเบิ้งกับเบิ้งมวนอีกนะเบิ้งให้อ้อย นะครับ หญ้ารกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ใช้วิธีการ รถฉีดนะครับ สักพักก็ฉีดละนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ มีปัญหาเครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับ ใบเนี่ยนะครับไม่เผานะครับเขาจะใช้วิธีการกลบแล้วมันก็ย่อยสลายนะครับเดี๋ยวโดน สักพักก็ย่อยนะครับมันจะคลุมตอไว้ให้นะครับนี่คือ ผลพวงของ นะครับ การไม่เผานะครับมันก็มีดีมีเสียนะครับ แต่ว่ามันต้องซับใบมันนะครับผ่านซับ มันก็จะคุมความชื้นนะครับไว้ให้ ตออ้อยนะครับ ก็ดีอยู่พี่น้องนะครับตั้งมุมมองนะครับแต่ว่าของผมอ่ะ มันบ่เป็นรถ คือใบของเราเนี่ยมันจะต่างจากใบของแปลงนี้นะครับใบมันจะเป็นใบของรถสับครับไอ้รถตัดอ้อยมันก็เลยถูกสับถูกนั่นแล้วครับมันก็เลยแต่ของเรามัน เป็นคนตัดนะครับ เพราะมันเป็นคนตัดแหละมัน ใบมันบ่ได้ย่อยเด้ ใบมันย่อยยากก็รถตัดเด้พี่น้องนะครับ นี่ หัวร่องก็จะนั่นหน่อยนะครับ มันจะถือถอนต่อน้ำหรอพี่น้อง นะครับ หัวร่องเนี่ยนะครับ สิบ่ค่อยงามมันไดแต่ว่าตรงนี้มันก็เป็นที่กลับรถเนาะรถตัดอ้อยเพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่กลับเยอะนะครับ นี่นะครับ โอ้ย หามึงไง นะครับพอได้อยู่เงาอยู่พี่น้องเบิ่ง นะครับ นี่แหละมีแต่ให้อ้อยแหละครับเมืองอุดรเฮา เพิ่นสิ ฝังกบปุ๋ยหลายรอบแล้วล่ะ อ้าวนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ